กับการสร้างประชาธิปไตย ท่านผู้ชมครับ หัวข้อที่ยกขึ้นมาตรงนี้ก็เนื่องจากว่า ใน สังคมโลกเนี่ย เขาถือว่า สังคมยุคใหม่ ยุคใหม่นี่คือยุคที่มีการพัฒนาอุตสาหกรรมเป็นต้นมา ถ้าแยกเป็นสังคมโลกอยู่ประมาณสามช่วงของการปฏิวัติเนี่ย ช่วงแรกก็คือสังคมเกษตรกรรม สังคมเกษตรกรรมคือสังคมที่โบราณหน่อยหนึ่ง พอมาถึงยุคหนึ่งมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม สังคมกสิกรรมตอนนั้นอาจจะมีการปฏิวัติสิ่งหนึ่ง จากคนที่ใส่ ใบไม้นุ่งใบไม้ มาเป็นสังคมที่คนมีเสื้อผ้า แบบที่เรามีการแต่งกายมีการปฏิวัติชีวิตความเป็นอยู่เรียกว่าปฏิวัติเกษตรกรรม โดยเฉพาะเขานับจากการที่มีการคิดเครื่องปั่นได้ได้แล้วก็มีการทอผ้าทำให้คนใส่เสื้อผ้ามีการเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนไปอันนั้นคือการปฏิวัติเกษตรกรรมการปฏิวัติอุตสาหกรรมจะเริ่มจากประมาณ ยุคเรเนซองส์ประมาณ
สามร้อยปี
สามร้อยปีโดยประมาณนะครับ ตั้งแต่เจมส์วัตต์คิดเครื่อง จักรไอน้ำได้
เรื่องจากกันครับเริ่มมานั้น
นะครับ พอเครื่องจักรไอน้ำมันจะเป็นรถยนต์เป็นรถไฟเป็นเครื่องบินเป็นอะไรต่างทำให้คนไปมาหาสู่กันทำให้เครื่องจักรเนี่ยเป็นต้นแบบเครื่องจักรในการผลิตสินค้าต่างๆเมื่อมีการผลิตสินค้าแล้วก็เอาไปผลิตเมื่อมีการผลิตก็จะมีการลงทุน แล้วก็จะมี ผู้ที่ไปทำงานในโรงงานต่างๆเหล่านั้น การพัฒนาในลักษณะที่สองเนี่ยมันจะพัฒนาไปพร้อมกับลัทธิการเมืองลัทธิหนึ่งเรียกว่าลัทธิเสรีนิยมหรือลัทธิทุนนิยม ก็คือมีการลงทุนแล้วก็มีการทำงานอันนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงความคิดทางการเมืองเรียกว่าระบอบประชาธิปไตย การปกครองในสมัยโบราณนี่ เป็นเป็นเผด็จการทั้งสิ้นนะครับอาจจะเป็นเผด็จการแบบสมบูรณาญาสิทธิราช หรือเผด็จการแบบ
คือรัฐนั้นเจ้าของนครก็
รัฐเจ้าครองนคร
ก็เหมือนกันหมดนะครับ
ครับเหมือนกัน พูดอย่างนี้ก็ให้คิดถึงกรุงศรีสัตนาคณหุตคิดถึง อาณาจักรเชียงใหม่สมัยโบราณคิดถึงลพบุรีสมัยโบราณคิดถึง ยาโม อันนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับแต่ผมก็เรียนว่า พอสังคมยุคใหม่คือยุคอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันเรื่องเศรษฐกิจของประชาชน ระหว่างคนผู้ใช้แรงงานกับเจ้าของเงินที่มีการลงทุนในยุคอุตสาหกรรม วันนี้เอง เอ่อเหตุนี้เองที่มันมีการสร้าง การปกครอง ตามลัทธิหรือ เอ่อสิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยขึ้น ตรงนี้เองคือความสำคัญของการสร้าง ความเจริญให้กับชาติโดยกรรมกร ซึ่งจะต้องร่วมมือกับนายทุน ความสัมพันธ์ตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านทนายสมพรเป็นผู้ช่วยกรุณาอธิบายให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจ กันอย่างชัดเจนว่าบ้านเรามีปัญหาอะไรเพราะอะไรครับ
ก็ที่ ท่านดรได้เรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังมาแล้วนะครับว่า ปมเงื่อนที่สำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมหรือเศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย สาระสำคัญก็คือ โลกปัจจุบันถูกครอบงำไปด้วยการผลิตแบบอุตสาหกรรมหรือเรียกว่าระบบทุนนิยม ซึ่งเดิมเนี่ยก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อสามร้อยปีเศษเนี่ย โลกที่จะเป็นการผลิตอย่างพอกินพอใช้เท่านั้นมีเกษตรกรรมหรือเจ้าที่ดินเนี่ยเป็นผู้ถือปัจจัยการผลิต ต่อมาเมื่อเกิดการปฏิวัติเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือการผลิตได้เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรหรือพลังงานแทน ทำให้การผลิตนั้นเฟื่องฟูรวดเร็วแล้วก็สามารถที่ทำให้ผลประโยชน์ต่อแก่ประชาชนทั่วโลก แต่ว่าการที่จะกระจายผลประโยชน์เศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ยก็ต้องกระจายโดยการเมืองซึ่งไม่ใช่เรื่องเดิมก็คือการเมืองของยุคเจ้าครองนคร จะเป็นการเมืองที่ยกระดับขึ้นต้องให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนคือการเมืองก็ต้องเปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตยด้วยเมื่อเศรษฐกิจเป็นเสรีนิยม การเมืองหรือการปกครองก็ต้องเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยคืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนด้วย ดังนั้น ผู้ที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะครับจึงเสนอว่าลัทธิประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งเป็นลัทธิของชนชั้นกลางหรือชนชั้นนายทุนเนี่ยเมื่อสามร้อยปีเศษเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะทำให้การผลิตนี้เฟื่องฟูและแก้ปัญหาได้ทั้งหมด ดังนั้นจึงเกิดลัทธิประชาธิปไตยขึ้นครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ย นายทุนเนี่ยเป็นคนคิดลัทธิประชาธิปไตยกรรมกรเนี่ยไม่ใช่เป็นคนคิดลัทธิประชาธิปไตย
เป็นผู้ใช้
เป็นเป็นผู้ที่อยู่ในส่วนที่นายทุนนั้นเขาให้ กรรมกรเป็นประชาธิปไตยด้วย
คือผู้ทำงาน
ผู้ทำงานแต่ว่าใน
ครับ
ต่อมานะครับต่อมาคือนายทุนนี่จะพอได้ประชาธิปไตยแล้วเนี่ยมีสิทธิประชาธิปไตยไปฝ่ายเดียว
ครับ
ถืออำนาจฝ่ายเดียวก็กดขี่ขูดรีด ทำให้ไม่ว่ากรรมกรอังกฤษหรือในยุโรปต่างๆเนี่ยต้องลุกขึ้นสู้ เพราะว่า นายทุนเอาประโยชน์ไปฝ่ายเดียวหรือนายทุนเป็นประชาธิปไตยผู้เดียวหรืออธิปไตยเป็นของนายทุนแต่ฝ่ายเดียว
ครับ
นะครับการลุกขึ้นสู้เนี่ยในหนึ่งแปดสี่หกในอังกฤษเรียกว่าขบวนการชาติสเนี่ยเรียกร้องกฎบัตรการเลือกตั้งนะครับให้ปฏิบัติการเลือกตั้งซึ่งให้มีอำนาจด้วยก็หมายถึงผลักดันการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยจึงเป็นหลักอยู่ว่าเมื่อนายทุนเนี่ยสร้างประชาธิปไตยหมายถึงมีลัทธิประชาธิปไตย นายทุนไม่สร้างประชาธิปไตยเนี่ยกรรมกรเนี่ยต้องผลักดันให้เกิดการสร้างประชาธิปไตยไม่ว่าจะเกิดในสหรัฐอเมริกาในหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะครับในฝรั่งเศสในหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเนี่ยเป็นบทบาทของกรรมกรทั้งสิ้นแล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงโดยบทบาทของกรรมกรซึ่งจะรวบรวมพลังเพื่อผลักดันในการสร้างประชาธิปไตยแก้ไขปัญหาชาติ นั้นประเทศไทยนะครับก็ตกอยู่ภายใต้ ระบอบนี้ก็คือไทยเนี่ยเป็นระบอบทุนนิยมนะครับเมื่อเป็นระบอบทุนนิยมรับเอาเสรีนิยมเข้ามาเนี่ยการปกครองต้องเปลี่ยนประชาธิปไตยด้วย ดังนั้นการเพียรพยายามที่จะสร้างประชาธิปไตยตั้งแต่รศหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ถึงสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยเป็นการปฏิวัติจริง แต่เป็นการปฏิวัติของนายทุน อำนาจธิปไตยเป็นของนายทุนโดยมีเรียกว่าลัทธิรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะเพราะงั้นประเทศไทยปฏิวัติหรือเปล่าปฏิวัติแต่เป็นปฏิวัติ จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบบเผด็จการซึ่งนายทุนถืออำนาจ พรรคการเมืองเนี่ยที่สืบทอดมาครับ
สุดท้ายก็คือว่าประโยชน์ก็จะอยู่กับกลุ่มนายทุนเท่านั้น
กลุ่มนายทุนครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเผด็จการนายทุน
ก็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 กลายเป็นถูกต้องครับ
หมายถึงว่าเราพูดว่าเผด็จการนี่หมายความว่าอำนาจการปกครองเนี่ยโดยโดยคนส่วนน้อย และเพื่อประโยชน์คนส่วนน้อย
ก็ก็คือนายทุนซึ่งใช้รัฐสภาการเลือกตั้งแบบนี้เป็นผู้ถืออำนาจนะครับเพราะภารกิจของกรรมกรจริงๆในการที่เกิดปัญหาบ้านเมืองมาทุกวันเนี่ยก็คือกรรมกรเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมในการแก้ปัญหาชาตินายทุนพาชาติไปฝ่ายเดียวเป็นเวลาเจ็ดสิบแปดปี
ครับ ครับ
ซึ่งมาบัดนี้เนี่ย ที่ได้พูดกันเรื่องนี้นะครับก็คือว่าพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะครับที่จะเข้ารณรงค์เลือกตั้งทั่วไปที่จะถึงเนี่ย
ครับ
ก็ไปคิดถึงกรรมกรเข้า ว่ากรรมกรเนี่ยเป็นคนที่ลงคะแนนเสียงได้ ทำไมไม่เข้าร่วมในการที่จะมาสมัครหรือเข้าร่วมในการที่จะ เลือกตั้งด้วย หรือลงคะแนนอันนี้ก็คิดถึงกรรมกร
อาจจะคิดถึงกรรมกรอย่างเงี้ยจะใช้ประโยชน์จากกรรมกรเพื่อประโยชน์ของนายทุนเอง
ครับผม เพื่อประโยชน์ว่าชนะการเลือกตั้ง
เพื่อให้ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย พลังกรรมกรจะใช้ไปสร้างประชาธิปไตยได้ ประชาธิปไตยด้านเศรษฐกิจนี้ผมมองอย่างนี้ท่านสมพรครับ ในระบบ ทุนนิยมหรือระบบเสรีนิยม เอาล่ะมีการคิดเครื่องจักรได้อย่างที่เราพูดถึงมีการตั้งโรงงานขึ้นมาเมื่อมีโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาเนี่ยก็ย่อมมีการลงทุน มีเจ้าของเงินเจ้าของเครื่องจักรเจ้าของทุน แล้วก็ต้องมีคนทำงาน แต่บังเอิญว่าที่ผ่านมาเนี่ย ลักษณะการลงทุนเนี่ยมันมีสองปัญหาปัญหาที่หนึ่งคือการผูกขาด ว่าพอตัวเองลงทุนไปในธุรกิจหนึ่งธุรกิจห้ามคนอื่นมาแข่ง อันนี้ประชาธิปไตยไม่ได้ ต้องเป็นเสรีนิยม อันนี้คือเรียกว่าเสรีนิยมก็คือว่า
ต้องไม่ใช่โมโนโพลี
ไม่ในโมโนโพลีไม่ใช่ผูกขาดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการแข่งขันกันแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการทำให้ประโยชน์เป็นของประชาชนทั่วไป ทั้งเรื่องปัจจัยการผลิตทั้งเรื่องแรงงานทั้งเรื่องการราคาสินค้า ผมคิดว่านั่นคือนั่นคือสภาพความเป็นจริงปัญหาที่สองก็คือว่า รายได้ที่เกิดจากการลงทุนของนายทุน โดยเฉพาะประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ย มันไปกองอยู่ที่นายทุน มันไม่มีการเฉลี่ยผลกำไร ไปสู่ผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกร อย่างทั่วถึง ทำให้ไม่เกิดการกระจายรายได้ ไปสู่ประชาชนคนทำงาน หลายกรณีเอาละรัฐบาลอาจจะเข้ามาไกล่เกลี่ยมามาปรับ ฐานระหว่างคนลงทุนกับผู้ใช้แรงงานแต่ว่าสิ่งที่รัฐบาลหลายรัฐบาลนะพยายามทำอยู่ก็คือว่าทำแรงงานให้ต่ำไว้เพื่อต้องการเรียกเอาเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามา อาจจะเป็นนโยบายของ บี โอ ไอ ในบางช่วงบางสมัยก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องให้ประชาชนคนไทยต้องให้ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุด การลงทุนเราก็ต้องการแต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ใช่ได้เงินเฉพาะเพียงเพียงค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำที่น้อยๆเท่านั้น แล้วก็บางทีไม่พอจ่ายภาษีด้วยซ้ำไป แต่ว่าผลประโยชน์จากนายทุนต่างชาติยกตัวอย่างนะ เวลาขายรถยนต์ได้เวลาขาย ตู้เย็นได้เวลาขายคอมพิวเตอร์ได้บางทีเงินกลับไปที่ประเทศแม่
ครับ
ซะเยอะ เพราะฉะนั้นบางทีเวลาคุณกรณ์จาติกวณิชรัฐมนตรีคลังหรือหรือรัฐมนตรีนายกก็ตาม มาแถลงว่าเศรษฐกิจ จี ดี พี ของไทยจะโตขึ้นเท่านั้นเท่านี้เนี่ยมันเป็นการโตขึ้นของตัวเลขในกระดาษแต่ว่าประชาชนก็ยังยากจนเหมือนเดิม ตรงนี้คือคือสิ่งที่ไม่ถือว่าเป็นการพัฒนาประชาธิปไตยโดยอ้างเพียง จี ดี พี ไปเป็น indicator ไปเป็นตัวชี้วัดผมจึงคิดว่าตรงนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาของประเทศไทยอยู่ พอมาถึงวันนี้ตอนนี้เนี่ยท่านสมพรพูดถึง เรื่อง เรื่องบทบาทของกรรมกรในการพัฒนาประชาธิปไตยตรงนี้ผมเห็นว่า นั่นคือความสำคัญในการที่จะสร้างชาติสร้างความร่ำรวยให้กระจายออกไปจากระบบเสรีนิยมเนี่ยโดยการทำอย่างไรจึงจะให้ฝ่ายผู้ลงทุนเนี่ย เมื่อลงทุนแล้วได้กำไรได้เงินแล้วเนี่ย เอาค่าแรง
แบ่งปันเป็นธรรม
ไปแบ่งปันอย่างเป็นธรรม
อย่างเป็นธรรมอย่างเป็นธรรม
ให้กับผู้ใช้แรงงาน
ครับ
เพราะว่าความคิดมันอยู่ตรงนี้
ก็คือเอ่ออย่างนี้ครับคือภารกิจที่สำคัญของกรรมกรนะครับคือกรรมกรเนี่ยคือพลังอิสระ
ครับ
การที่ที่ท่านดรกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือปัญหาที่เกิดความขัดแย้งหรือความสับสนซึ่งภายใต้การแบ่งปันผลประโยชน์ที่ไม่เป็นธรรมภายใต้ระบอบเผด็จการ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการดำรงอยู่ที่ชั่วคราวแต่ความจริงแล้วนี่คือเสรีนิยมเนี่ยกรรมกรต้องผลักดันให้เป็นประชาธิปไตยการแบ่งปันผลประโยชน์นั้นก็จะเป็นธรรม ท่านดรครับคือบ้านเราเนี่ย จะมีความเข้าใจจินตภาพกรรมกรเนี่ยผิดพลาด ว่ากรรมกรนี่เป็นจินตภาพที่ต่ำต้อยหรือก่อสร้างยังไม่เรียกว่ากรรมกรกรรมตัวกรรมกรเองยังไม่เรียกตัวเองว่ากรรมกร
จนไม่อยากเรียกว่ากรรมกร ใครใครถูกเรียกว่ากรรมกรรู้สึกมีความด้อย
ครับด้อยครับ
อ่า
จริงๆกรรมกรเนี่ย
จริงๆไม่ใช่
ไม่ฮะกรรมกรนี่
อ่า
จริงๆเป็นผู้สร้างเศรษฐกิจ
ความกรรมกรคือผู้สร้างโลก
เสรีนิยมหรือทุนนิยมคู่กับนายทุนเท่ากับนายทุนเลยครับ
วันนี้ต้องชื่นชมกรรมกรไทยคนแรงงานไทยนี่แหละโดยเฉพาะมาจากภาคอีสานบ้านบ้านผมก็เยอะ
ครับ
ไปที่ลิเบียแม้จะเกิดสงครามวันนี้นะ มาที่ไต้หวันไปที่ญี่ปุ่นไปที่เกาหลีสิงคโปร์มาเลเซียไปหมดทั่วโลก
ครับ
กรรมกรแรงงานไทยเนี่ย
ก็ส่งเงินกลับมาฟื้นฟูบ้าน
ส่งเงินกลับมาแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า ประเทศเหล่านั้นเป็นประเทศเจริญพัฒนาได้ด้วยแรงงานหรือกรรมกรไทยเหล่านี้ เพราะฉะนั้นกรรมกรจริงๆนี่คือความหมายของผู้สร้างโลก
ก็
ผู้สร้างความเจริญ
ก็คู่กันนะครับการมีลัทธิ ทุนนิยมนะเสรีนิยมนะครับ
ครับ
ก็มีสองฝ่ายคือฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตคือผู้ออกทุน
อาเจ้าของปัญหา
กรรมกรพลังการผลิตคือผู้ออกแรง
อ่าฮะ
ผู้ออกทุนกับผู้ออกแรงเนี่ย
อ่า
ถึงมีสินค้าขึ้นนะครับดังนั้นทั้งสองคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันเป็นพลังอิสระเหมือนกัน
อ่า
แต่นายทุนเองเมื่อคิดลัทธิประชาธิปไตยแล้วเนี่ยเมื่อบอกว่าอำนาจธิปไตยเป็นของกรรมกรด้วยเนี่ยก็บิดเสียก็ไม่ให้กรรมกรเป็นประชาธิปไตยก็กลายเป็น
อ่า
เผด็จการเสียนะครับ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะดูว่าการสร้างประชาธิปไตยในทั่วโลกนะครับตั้งแต่อังกฤษมา อเมริกาฝรั่งเศสจนมาถึงสุดท้ายเนี่ยนะครับจนปัจจุบันเนี่ยด้วยพลังของกรรมกรทั้งสิ้นปัญหาจึงมีอยู่ว่ากรรมกรไทยเนี่ยเขาเอาประชาธิปไตยหรือเอาเผด็จการหรือเอาคอมมิวนิสต์แน่นอนที่สุดคือกรรมกรไทยปฏิเสธคอมมิวนิสต์ ไม่เอาชนชั้นกรรมชีพอันนี้ปลอดภัยกับอันที่สองเนี่ยกรรมกรเนี่ยเขาเอาเผด็จการไหมเขาไม่ได้เอาเผด็จการ เขามีแนวทางของเขาเองเรียกว่าแนวทางการประชุมกรรมกรทั่วประเทศ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยเป็นแนวทางสร้างประชาธิปไตย ในในการแก้ปัญหาชาติแต่แนวทางนี้ไม่ได้ปฏิบัติคือนายทุนเนี่ยปฏิบัติมาเจ็ดสิบแปดปีนี่เป็นนโยบายนายทุนทั้งสิ้นไม่มีนโยบายกรรมกรเลย ดังนั้นเนี่ยทางออกของชาตินะครับก็คือต้องเอาแนวทางแห่งชาติของกรรมกรเนี่ย
ครับ
ผลักดัน ในการแก้ปัญหา เพราะงั้นกรรมกรเขามีแนวทางของเขาเองเดี๋ยวนี้เขาก็เข้าใจแล้วเหมือนประชาชนทั่วไปว่าระบอบเป็นเผด็จการเราจะทำอย่างไร ที่จะ ให้นายทุนเนี่ยเข้าใจว่าคุณจะพาชาติไปฝ่ายเดียวเนี่ยมันล่มสลายอย่างที่เห็น ต้องมาร่วมมือกันเพราะว่าด้านหนึ่งร่วมมือกันผลิต เป็นโรงงาน ด้านหนึ่งต้องร่วมมือกันปกครองเหมือนทั่วโลกที่คือมีพรรคเลเบอร์นะครับมีพรรคนายทุนทั้งหมดเนี่ยเป็นความจริงเพราะในทางการเมืองก็เท่าเทียมกันมีพรรคด้วยกันในทางเศรษฐกิจก็ผลิตร่วมกันถ้าไม่พอใจก็สไตร์ หยุดงานนะครับเพื่อจะปรับให้เกิดความสมดุล
การหยุดงานคืออำนาจต่อรองของฝ่ายกรรมกร
คือให้เกิดให้เกิดความสมดุลเพราะมันไม่สมดุลในการแบ่งปันผลประโยชน์
เพราะฉะนั้นการสไตรค์เป็นเรื่องถูกต้อง
เป็นสิทธิของกรรมกรสิทธิของผู้ออกแรงท่านครับคือ
ตามเป็นสิทธิอ่าเป็นสิทธิกรรมกร
นี่ยิ่งกว่าปาต้องโกอีกนะ
อ่า
การผลิตในระบบเสรีนิยมหรือทุนนิยมเนี่ยคือหยุดก็ต้องมาทำใหม่
ขาดนายทุนก็ไม่ได้ขาดกรรมกรก็ไม่ได้
ไม่ได้ขาดไม่ได้เพราะงั้นมันเป็นกฎเกณฑ์ที่แน่นอน
อ่าท่านใช้สูตรปาต้องโกถูกแล้ว
<laughs> เป็น
ปาต้องโกสร้างประชาธิปไตย
ได้เพราะงั้นจึงเรียนว่า
อ่า
กรรมกรเนี่ย ได้วางแนวทางนี้จนแก้ปัญหาชาติในสมัย หกสิบหกทับสองสาม มาแล้ว
ครับ
นะครับ การที่จะในการขับเคลื่อนที่เราเห็นว่าทางออกของชาติคืออะไร ปัญหาของชาติคือประชาธิปไตยเนี่ยก็เหลือกับอย่างเดียวคือกรรมกรเนี่ยต้องผลักดันภารกิจประวัติศาสตร์
นี่คือจะเป็นจุดบอดของสังคมไทยอยู่ ที่ยังไม่มีการเคลื่อน
ก็ขณะนี้ ขณะนี้ก็
เคลื่อน การเคลื่อนของพลังกรรมกรยังไม่ยังไม่เกิด
คือ ก็คือยังไม่เกิดแต่ก็ขณะนี้ก็มีทางเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือพลังกรรมกรเท่านั้นที่จะเป็นผู้ผลักดัน
อืม
ในการแก้ปัญหาทั้งหมดนั้นให้ยอมรับความจริงว่าระบอบเป็นเผด็จการ
อืมอืม
นายทุนพาประเทศไปฝ่ายเดียวนี่ล่มสลายมาเจ็ดสิบแปดปีแล้วนั้นต้องมาร่วมมือกับพลังอิสระอันหนึ่งนะครับก็คือกรรมกรไทยในการที่จะนำไปสู่ทางออกในการแก้ปัญหาชาติซึ่งอันนี้รายละเอียดก็เรียนท่านดอกเตอรว่ามีแนวทางหลักการไว้ชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
ให้ให้นายทุนมาดูแนวทางวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองห้าหนึ่งแปดที่ลุมพินีสถานนี่ว่าอันนี้เป็นนโยบายแห่งชาติ นะครับถ้ากรรมกรเขา ผลักดันแล้วเนี่ยนะครับก็จะปรากฏเป็นจริงแก้ปัญหาได้
ผมยังเชื่อว่า โดยความเป็นจริง ไม่ต้องไปอาศัยทฤษฎีใดก็คือว่าในสังคมทุนนิยมมาจนถึง ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมมาจนถึงยุคปฏิวัติสังคมข่าวสารปัจจุบันเนี่ย คำว่ากรรมกรเนี่ยหนึ่ง ผมคิดว่าสังคมไทยเนี่ย ท่านสมบัติพูดแล้ว ทำให้จินตภาพของคำเนี่ย มันผิดแผกไปจากข้อเท็จจริง ก็คือกลายเป็นคำ ที่ใช้ในลักษณะดูแคลน ดูว่าใครเป็นกรรมกรดูต่ำต้อยไป ผมอาจจะเป็นเพราะว่ามีการ สร้างค่านิยมนี้จากฝ่าย อำนาจ ก็ได้ หรือมีการบัญญัติศัพท์หรือจะมีการเข้าใจกันไม่ถูกต้องประการใดผมไม่แน่ใจ แต่มีการหลีกเลี่ยงจากคำว่ากรรมกรไปเป็นแรงงานแทน ซึ่งความจริง การใช้สองคำเนี่ยอาจจะเหลื่อมกันสับสนกันอยู่แต่ผมอยากจะคิดว่า กรรมกรเนี่ยหมายถึงบุคคลที่ทำงาน ทุกประเภทรวมทั้งข้าราชการด้วยก็ยังเป็นกรรมกรได้
ถูกก็ถูกเป็นกรรมกรคือคือคือเรียนท่านดรนิดเดียวตรงนี้ คือกรรมกรเนี่ยหมายถึง ผู้เข้าสู่กระบวนการแรงงานในสมัยใหม่ในโรงงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่
ครับ
การผลิตแบบอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
เรียกว่ากรรมกรส่วนทั่วไปนี่เราใช้แรงงานอยู่เนี่ยเรียกว่า worker ผู้ใช้แรงงานกรรมกรคือ labor หมายถึงอุตสาหกรรมสมัยใหม่เท่านั้นเองแต่คำบิดเบือนอันนี้นะครับเรียนตรงๆว่าเดิมเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมกรทอผ้ากรรมกรท่าเรือกันทั้งสิ้น
ผู้ใช้แรงงานทั่วไป อ่า อืม อ่าฮะ
แต่ต่อมาในจอมพลปนะครับพลตำรวจเอกเผ่าเนี่ยก็มาเปลี่ยนเสียว่าเป็นแรงงานทำให้จินตภาพมันเนี่ยกลับกันก็เลยกลายเป็นวันแรงงานแห่งชาติไม่ใช่วันกรรมกรแห่งชาติกลายเป็น
อ๋อความจริงหนึ่งหนึ่งพฤษภาเนี่ยคือวันแรงงาน
ความจริงวันแรงงาน ครับ วันแรงงานสากล หนึ่งพฤษภาคือวันแรงงานสากลหรือวันกรรมกรสากล คือพอจินตภาพคำมันเปลี่ยนเนี่ยทำให้มันไม่มีพลัง นะมันไม่มีพลัง
เป็นเจตนาหรือเป็นความบังเอิญหรือความไม่เข้าใจ
เป็นเป็นเจตนาครับเป็นเจตนาเป็นเจตนาครับ
เจตนาเลย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ประเทศไทยไม่พัฒนาจนวันนี้
ทำให้
พลังกรรมกรอ่อนลง
พอ ครับคำที่มีเกียรติมากนะครับคำนี้คือกรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์หรือท่านวันเนี่ยเป็นผู้บัญญัติว่านายทุนและกรรมกรเนี่ยเป็นคำที่มีเกียรติเป็นผู้สร้างโลก
อืม อืมอืมอืม
นะครับเพราะงั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็ก็เข้าใจกันโดยทั่วไปแล้วแต่ว่า ขอเรียนว่าถ้าพอพูดถึงกรรมกรปั๊บเนี่ยมันก็จะเกี่ยวพันถึงภารกิจประวัติศาสตร์ ก็คือเป็นการผลักดันสร้างประชาธิปไตยเรียกว่าภารกิจประวัติศาสตร์นะครับ
เดี๋ยววันหน้าเราอาจจะต้องตั้งหัวข้อว่าพลังกรรมกรสร้างโลก เพื่อให้ชัดเจนว่าความสำคัญของกรรมกรนี่มากกว่าที่หลายท่านคิด ดีกว่าที่หลายท่านพยายามที่จะตีตราว่าเป็นอาชีพ ที่ด้อยกว่าอาชีพชั้นสูง ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้อาจจะต้องมีการแก้ไขกันไปแต่ที่สำคัญรายการนี้มองไทยมองเทศ ผมก็คิดว่าคำที่เขาใช้กันทั่วโลกนี่ เช่น ไอ แอล โอ
ครับ
ไอ แอล โอ นี่มาจากคำว่า International Labor
Organization ครับ
Organization ไอ แอล โอ นี่เป็นเป็นองค์กรที่เกิดขึ้นในประเทศที่พัฒนาทั้งหลาย แล้วก็เป็นพลังของผู้ เป็นกรรมกรที่มารวมตัวกัน
ก็ดูดูแลผลประโยชน์
แล้วก็ผลักดันดูแลผลประโยชน์ของคนทำงาน
ในสมาชิกของสหประชาชาติครับ
และเป็นเป็นส่วนหนึ่งขององค์การ
เป็นองค์การชำนาญพิเศษ
เป็นองค์การพิเศษของสหประชาชาติของ
ครับ ครับ
ยู เอ็น เพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้หลักการมันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะประเทศไทยจะมาบิดเบือนตรงนี้ได้ยังไง
คือคือนายทุนนะครับคือมีสิทธิแต่ฝ่ายเดียว คือเรียกว่าสิทธิของอำนาจธิปไตยเป็นของนายทุนของคนส่วนน้อยเนี่ยก็
นี่คือปัญหาประเทศไทย
การใช้สิทธิอย่างเดียวคือกรรมกรเนี่ยเขาไม่มีสิทธิประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นหยุดงานก็ไม่ได้นะครับตั้งสหภาพแรงงานก็ถูกถูกไล่ออกแล้วก็เรียกร้องอะไรที่เป็นการเมืองก็ไม่ได้ซึ่งอันนี้มันมีแต่ในประเทศเผด็จการ นะครับดังนั้นเนี่ยกฎหมายทั้งหมดเนี่ยกฎหมายที่มีอยู่นี่เป็นกฎหมายที่
เพราะ
มรรควิธีคือได้ประโยชน์ในทุนทั้งสิ้นครับ
ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้จึงไม่สำเร็จเพราะมีการบิดเบือนเจตนารมณ์ของ ไอ แอล โอ ซึ่งผม ผมเท่าที่ศึกษาดูก็มีความรู้สึกว่า องค์กรของกรรมกรหรือ ไอ แอล โอ ในประเทศต่างๆเนี่ย เขาจะเป็นสมาชิก
ก็เป็น
ของ ไอ แอล โอ ทั้งสิ้น
ครับเป็นครับเป็น
แล้วก็ถือหลักการเดียวกัน
ครับ
แปลกใจว่าประเทศไทยทำไมจึง จึงไม่เข้าร่วมขบวนการคล้ายๆกับการเคลื่อนไหวของกรรมกรพลังกรรมกร อย่างที่ ไอ แอล โอ เขาเขามีมีแนวทางให้ดำเนินการ มีปัญหา
คือคือคือบ้านเราคือพูดถึงปัญหาภายในก็คือปัญหาทางเศรษฐกิจการประกันทางเศรษฐกิจของระบบเผด็จการ
ครับ
แต่ว่าการผลักดันในการสร้างประชาธิปไตยเพื่อเป็นประชาธิปไตยนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาการเมืองไอไอโลเนี่ยไอโอเนี่ยเขาไม่เข้ามาแทรกแซง เป็นเรื่องของเราเนี่ยต้องพิจารณาเองว่า เราจะได้สิทธิประชาธิปไตยเราจะสามารถดำรงอยู่อย่างมีเกียรติเป็นความมีศักดิ์ศรีเนี่ยนะครับของกรรมกรเนี่ยนะครับในฐานะผู้สร้างโลกเนี่ยเราต้อง
อืม
รู้ว่าเราต้องปฏิบัติ ภารกิจประวัติศาสตร์ด้วยก็เป็นทางการเมืองครับคือกรรมกรเนี่ยต้องมีการเมือง
ครับ
มีพรรคของตนเองนะครับและผลักดันในการสร้างประชาธิปไตย
วันนี้ถ้าหากว่า มีพรรคการเมือง ของไทยที่อยากสร้างชาติให้สำเร็จเนี่ยผมคิดว่าพรรคนั้นอาจจะต้องคิดถึงพลังกรรมกร เพื่อที่จะมาผลักดัน การพัฒนาประเทศให้สำเร็จ
ก็ก็พรรคก็มีนโยบายเรื่องแรงงานเรื่องกรรมกรอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า พิจารณาด้านเดียวคือด้านว่ารัฐเนี่ยจะให้ผลประโยชน์อะไรบ้าง ไม่พิจารณาปัญหาในด้านเดียวอีกด้านหนึ่งว่ากรรมกรเนี่ยจะเข้าร่วม ทางการเมืองด้วยนะครับเอานโยบายไปสร้างชาติด้วยคือต้องว่าด้วยแนวทางทั้งสองฝ่ายเพราะต่างคนต่างเป็นพลังอิสระทั้งคู่ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยท่านสมพรกำลังพูดถึงว่า กรรมกรต้องเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยด้วย
ก็ด้วยครับ
ไม่ใช่มีส่วนร่วมเฉยๆ
ครับ
ไม่ใช่ถูกใช้เฉยๆไม่ใช่ไปลงคะแนน
ไม่ใช่ว่าไปลงคะแนน <laughs> ครับ
ลงคะแนนสี่ห้านาทีก็จบนะไม่ใช่ ท่านผู้ชมครับเรื่องเอิญเวลาเราหมดพอดีผมอยากจะเรียนว่าอย่างนี้ว่า สาระในการพูดคุยกันในวันนี้ระหว่างผมกับท่านทนายสมพรซึ่งก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ การทำงานของ พลังของกรรมกร มาก่อน โดยเฉพาะในส่วนของสหภาพของรสพที่ท่านเคยคลุกคลีมา นานหลายปี วันนี้เราอยากจะชี้ประเด็นว่า จริงๆแล้วพี่น้องกรรมกรหรือประชาชนคนไทยที่ประกอบอาชีพในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆวันนี้ก็มีความคิดก้าวหน้าพอสมควร แต่ถูกสกัดกั้น โดยฝ่ายเจ้าของทุน เจ้าของกิจการ entrepreneur ทั้งหลาย
รัฐรัฐออกกฎหมาย
แล้วก็รัฐบาล
จำกัดเสรีภาพไว้ครับ
แล้วรัฐบาลที่ถือว่าเป็นรัฐเผด็จการเนี่ย
ครับครับ
ก็ยังมาออกกฎหมายครอบให้อีก
ครับครับ
คือมาช่วยฝ่ายนายทุนอีก
ครับ
ตรงนี้เองจึงเป็นประเด็นที่เราจะคิดหาทางแก้ไขกันต่อไป วันพรุ่งนี้นี่ผมอยากจะเชิญท่านอดีตปลัดกระทรวงแรงงานนะครับท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณได้มาร่วมในรายการเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอนาคต ของกรรมกรไทยรวมทั้งว่าบทบาทของ กรรมกรไทยที่ควรจะได้มาร่วมกันสร้างชาติว่าจะมีทางออกอย่างไรบ้าง
ดีครับดีครับ ครับ
โดยมองไปที่ต่างประเทศด้วยว่าขณะนี้ก็ มีกรรมกรต่างประเทศมาอยู่ในประเทศไทยพอสมควร กรรมกรไทยไปทำงานในต่างประเทศก็พอสมควร วันนี้หมดเวลาพอดีต้องขอบคุณท่าน ทนายสมพรมุสิกะที่ได้มาร่วมรายการและขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรายการมองไทยมองเทศผ่าน เอ็ม วี Bangkok Today ทุกคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่ง วันนี้เวลาหมดพอดีเจอกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่